มาดูเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้างครับ
อืม
เรื่องของการฟรีวีซ่าถาวรไทยจีนนะครับ ตรงนี้เองครับ เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ดำเนินการที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย เอาเฉพาะปีนี้นะฮะสูงขึ้น สาม เท่าเลยฮะ
ครับ
คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ฮะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกครับว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะฮะรัฐบาลไทยจีนเนี่ยได้ออกมาตรการยกเลิกการตรวจลงตราเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างกันหรือว่าฟรีวีซ่าเนี่ยแหละครับเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศสำนักงานทททในจีนเนี่ยทั้ง ห้า สำนักงานก็คือปักกิ่งเซี่ยงไฮ้คุนหมินเฉิงตูแล้วก็กวางโจวครับก็ได้ติดตามผลตอบรับมาตรการดังกล่าวว่าเป็นอย่างไรนะครับดำเนินการแล้ว work ไหมก็บอกว่าตั้งแต่
ครับ
หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาฮะข้อมูลเว็บไซต์ของจีนและก็เว็บไซต์ท่องเที่ยว ทริป ดอท คอม เนี่ยคาดว่าในปี หกเจ็ด นักท่องเที่ยวชาวไทยจะเดินทางไปจีนเพิ่มขึ้น สอง เท่า อันนี้ไทยไปจีนเพิ่ม สอง เท่าและนักท่องเที่ยวชาวจีนจะเดินทางมาไทยเพิ่มขึ้น สาม เท่าครับเมื่อเทียบกับปี หกสอง ก่อนเกิดโควิดนะฮะโดยสถิติตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเที่ยวไทยแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านคนครับสองเดือน
ครับ
หนึ่ง ล้านคนโอ้โหเยอะเหมือนกันนะฮะโดยทางข้อมูลของ
อืม
Ctrip ระบุว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาไทยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสามสิบและจำนวนออเดอร์การท่องเที่ยวไทยเดินทางไปจีนก็สูงขึ้น สาม เท่าตัวและสูงขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบทะลุร้อยฮะเออเมื่อเทียบกับปี หกสอง ก็เชื่อมั่นว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวไทยได้ตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้แต่ยังต้องให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยและก็คุณภาพสินค้าและบริการด้วยนะครับ